รัวยังไงล่ะ ยังไงล่ะอยู่ดี scatter ก็เข้าอ่ะคิดดู แตกรัว scatter เข้าอีกโอ้โหทุกคนเชดเอาเรื่องว่ะ
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? Bitch, what's happening?
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะวันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บไซต์ RGTOK นะคะวันนี้เจ๊จะมาเล่นเกมดอกไม้ไฟนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจ๊ด้วยนะคะโอเคกดเริ่มเกมไปเลยวันนี้เจ๊มีทุนมา200 บาทนะคะทุกคนเจ๊จะเริ่ม bet ที่4 บาทนะคะ เริ่ม bet ที่4 บาทกันไปเลยยาวๆไปเลยเพราะว่าเรามีทุนน้อยนะคะแต่ว่า วันนี้เราน่าจะแตกหนักแน่นอนค่ะโอเค ไปเลยเรื่อยๆ เรื่อยๆเลย นะคะอย่าแผ่ว อย่าแผ่วลูกอย่าแผ่ว ไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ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 โอเคเรื่อยๆโอเคโอ้ยแตก พูมายังไงต่อโอเคเงียบ เงียบอยู่ โอเค ยังไงต่อเอ่ยมันจะเข้าหรือเปล่า เกมนี้นะคะมันจะเข้า scatter 3ตัวนะโอเคเจแตกมา มันจะเข้า scatter 3ตัวมันถึงจะได้เข้าโบนัสของเกมนะคะ bet ที่8 บาทนะคะ เหลือเงินอยู่160 บาทลอยหลอไปทุกทีทุกทีละยังไงมันจะมาหรือเปล่า นะคะ ทุกคนอุ้ยวายมาสวยยังไงต่อเคตกมาอีกยังไงต่อเอ่ยโอเค ไม่โอ้โหทุกคนแตกรัวยังไงล่ะ ยังไงล่ะอยู่ดี scatter ก็เข้าอ่ะคิดดู แตกรัว scatter เข้าอีกโอ้โหทุกคนเชดเอาเรื่องว่ะ <laughs> เอาเรื่องว่ะยังไง10 รอบกับ bet 8 บาทของเรานะคะโอเควายยังไงยังไงล่ะมาอีกไหมโอเคเงียบอยู่เงียบอยู่มาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้ว Q มาโอเคยังไงต่อ เงียบ มันจะล็อก Y ไว้นะคะทุกคน ถ้า Y มานี่ยังไงก็ได้นะถ้า scatter เข้าแล้ว Y มาเป็นแถวแบบนี้ยังไงก็ได้ ยังไงต่อมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าตกไหม K มาโอเค K ตกยังไง Q มาอีกแล้วโอเค ยังไงต่อเอ่ยโอ้โหรางวัลก้อนโตของเราช็อตนี้300 บาทค่ะทุกคน bet 8 บาท Q มาอีกแล้วยังไง J โอ้โหทุกคนแตกรัวเลยว่ะ ยังไงต่อยังไง265 บาทนะคะทุกคน โอ้โห ยังไงต่อ Y มาอีกแล้วทุกคนดูสิ K ตกโอเค ยังไงต่อ โอเค ยังไงต่อ มาอีกไหมเงียบเหลืออีก2รอบสุดท้ายนะคะทุกคนรอดู Y มาอีกไหม Y โอเค Y มา Y มายังไงต่อยังไงต่อ Q โอเคสวยยังไงต่อ K มา อ่ะเลิศความปังอ่ะยังไง259 บาทโอเค ทุนเรา200นะคะทุกคน ทุนเรา200แต่ว่าแตกมาเท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ1,300โอ้โหทุกคนทุน200แตกมา1,300ก็ เจ๊ก็พอใจแล้วนะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเจด้วยนะคะถ้าใครสนใจสมัครเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็เจ๊พอใจกับสิ่งที่เจ๊ได้แล้วก็บ๊ายบายค่ะ
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening?